สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต ลูกวัว แม่พื้นบ้าน สามตัวเป็นลูกหลอดครับ เป็นลูกหลอดทั้งหมด อันนี้ ตัวนี้น้องใหม่ล่าสุด น้องมอนนี่ เพศเมีย ลูกสาวไอไลวายแซด มานี่ บีฟมัสเตอร์ พ่อจิมมี่โป้งเดียวติดครับ แม่เป็น ผสมสายพันธุ์วากิว แม่สีดำครับ เป็นลูกของจิมมี่ ส่วนนี้ ตัวนี้ก็เพศผู้ เป็นลูกชายมาทาดอร์ครับ เม็ดสีเข้มมาก เข้ม แดงเม็ดมะขามเลยครับ ลูกชายมาทาดอร์ สวยครับ สวย สวยแล้วก็หล่อด้วย เนื้อหนังกำลังมาเลยครับ ตัวนี้อายุ ยี่สิบสี่ วันนะครับ ยี่สิบสี่ วัน ส่วนบีมัตเตอร์นี่จะเข้าสองเดือนครับ ครบสองเดือนวันที่สิบแปด นี่น้องมอนนี่ น้องมอนนี่อายุ อายุ กี่วันผมลืม ผมลืมวัน ออกวันที่ยี่สิบสอง สิบกว่าวันครับ แต่ก็สวยลูกไอ้ลาย ลายกำลังมา มีแค่ใต้ท้อง ใต้หน้าอก เนื้อหนังกำลังมาเลย แม่เขาก็สีดำครับ แต่แดง แดงได้สดเลย เก็บเม็ดสีได้ดีครับ นี่ลูกชายมาทาโด แดงสดเหมือนกัน บีฟมัสเตอร์ ออกไล่เลี่ยกันครับ สามตัวปีใหม่ ผลผลิตของปีหกเจ็ด ขอบคุณนะ